สวัสดีค่ะ FC ทุกทุกท่านค่ะ มื้อนี้ บ่ายๆแล้วค่ะ ตอนบ่ายๆแล้วค่ะ บ่ายประมาณบ่าย 2ค่ะ บ่าย 2 โมงกว่าๆแล้วค่ะ เสียงแหบค่ะ เสียงแหบไม่เป็นหวัดค่ะ แต่ว่ากะ อากาศเปลี่ยนแปลงเนาะค่ะ อากาศเปลี่ยนแปลง เป็นหวัดค่ะ ว่าสิมาแต่เช้า ติดภารกิจค่ะ ติดภารกิจบนเจ้าที่อยู่บ้านค่ะ แต่ว่าก็บ่ได้ถ่ายลงค่ะ บนเจ้าที่อยู่บ้าน แก้บนค่ะ แก้บนแล้วก็ บนต่อค่ะ แต่ว่ามีอีกโต๊ะหนึ่งวันพุธค่ะ วันพุธหน้าค่ะ มีสิเฮ็ดให้ FC ค่ะ มื้อนี้เฮ็ดให้ป้าก่อนค่ะ เฮ็ดให้ตัวเองค่ะ เฮ็ดให้ตัวเองและครอบครัวค่ะ ทำให้ตัวเองและครอบครัวลูกๆค่ะ วันนี้แก้บนค่ะ แล้วก็มื้อนี้ไปคำชะโนดเพิ่งมานะคะ ไปคำชะโนดเพิ่งมาค่ะ ไปขอพรค่ะ ขอพรให้สำเร็จทุกอย่างนะคะ สำเร็จทุกอย่าง ขอพรให้หวยป้าเข้าค่ะ ขอพรปู่ศรีสุโธ แม่ปทุมมาค่ะ แม่ย่าปทุมมาค่ะ ไปขึ้นโต๊ะค่ะ ขึ้นโต๊ะ โต๊ะขอพรค่ะ บ่แม่นโต๊ะแก้บน โต๊ะขอพรค่ะ เพราะว่าป้าบ่ทันได้บนไว้ แต่ว่าถ้าสำเร็จ ถ้าเลขงวดนี้เข้าก็คือสิต้องไปแก้ ต้องไปแก้ค่ะ ต้องไปขึ้นโต๊ะแก้บนค่ะ เอาวันนี้ก็ตึกไปขอพรเพิ่นค่ะ ตามว่าไปบนละไปค่ะ ไปบนละ แต่ว่าเฮ็ดโต๊ะขอพร เฮ็ดโต๊ะเป็นชื่อว่าขอพรค่ะ ก็ให้ เพราะว่าเฮาก็เป็นสายนี้เนาะค่ะ สายปู่ศรีสุโธทางนี้ล่ะค่ะ เพราะว่าแต่ก่อนเพิ่นก็มาอยู่ที่บ้านป้าอยู่ค่ะ แต่สมัยก่อนนะที่ว่าเคยเว้าให้ฟังนะคะ เพิ่นก็เป็นสายนี้อยู่แล้ว เฮาก็ไปติดอันนี้เพิ่นอยู่เรื่อยๆนะคะ แต่ก็ป้าก็ไปโดนแล้วค่ะ ก็เพิ่งสิได้ไปอีกค่ะ อาทิตย์ก่อนๆ วันที่ 10 ป้าก็ไปค่ะ แต่ห่างกันมาโดน มาไปวันที่ 10 นะคะ บัดนี้พอดี FC เพิ่นมาแต่กรุงเทพฯ เพิ่นก็เลยชวนไปนำ ก็เลยไปนำเพิ่นค่ะ ก็เลยไปเจ้าของก็เลยไปเฮ็ดนำเพิ่นค่ะ ไปเฮ็ดคือกันค่ะ ก็เลยสั่งเขาเจ้าเฮ็ดโต๊ะเฮ็ดหยังไว้ให้ค่ะ จ้ะ เจ้าของผู้ใดอยากเฮ็ดก็บอกป้ามาได้เด้อค่ะเด้อ บอกป้ามาได้ค่ะ ถ้าผู้ใดอยากเฮ็ดอยู่คำชะโนดก็มีค่ะ มีถ้าอยากเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็ป้าก็ขอพรให้ได้เฮ็ดให้ได้ค่ะ แต่ว่าต้อง มีค่าใช้จ่ายต้องว่าสิเอาโต๊ะ เอาสูตรใดค่ะ เพิ่นก็ เฮาโทรไปบอกเพิ่นเพิ่นก็เฮ็ดให้ค่ะ เพิ่นให้เฮ็ดให้เลยค่ะ เพิ่นจัดชุดให้เลยค่ะ แบบมีหมู่อยู่ค่ะ มีหมู่เฮ็ดอยู่ค่ะ มีคนติดต่อให้อยู่ค่ะ เฮ็ดให้ได้ค่ะ ถ้าผู้ใดว่าบ่ได้มาก็ขอปู่ขอย่าเฮ็ดอันนี้อันนี้ให้แหน่ว่าซั่นก็เฮ็ดได้ค่ะ ก็คือป้าโทรไปสั่งเพิ่นเฮ็ดให้น่ะชุดมื้อเช้านี่ก็คือ ประมาณเกือบ 4,000 ค่ะ โต๊ะมื้อเช้านี่เกือบ 4,000 เพิ่นเฮ็ดให้ค่ะ เป็นต้นกล้วยค่ะ เป็นใบกล้วยทั้งหมดค่ะ เป็นใบกล้วยกล้วยทั้งหมดบ่มีอัน พลาสติกค่ะบ่มีพลาสติกบ่มีริบบิ้นค่ะ เพิ่นเอาเฮาเอาต้นกล้วยค่ะ เอาต้นกล้วยใบกล้วยค่ะ เอาใบกล้วยสิได้กล้วยๆเนาะค่ะสิได้กล้วยๆค่ะ เพิ่นก็เตรียมไว้ให้หมดแล้วค่ะผลหมากรากไม้เพิ่นเตรียมไว้ให้หมดค่ะ ค่ะ แล้วก็อยากเอาชุดน้อยๆก็ได้ค่ะบ่มีปัญหาบ่ได้ก็ได้ค่ะ ก็คือเฮ็ดให้ได้ค่ะ เพราะว่าเขาเจ้ารับเฮ็ดอยู่แล้วค่ะรับเฮ็ดให้เราอยู่แล้ว เราไปมีหน้าที่ไปแล้วก็ตั้งโต๊ะไว้ท่าโลดค่ะ ตั้งโต๊ะไว้ท่าเลยค่ะเพิ่นบ่ยากค่ะเพิ่นเฮ็ดให้โลดค่ะ เพิ่นหมอพราหมณ์หมอหยังเพิ่นมีให้พร้อมค่ะ แต่พราหมณ์เราก็ใส่ซองให้เพิ่นต่างหากค่ะ กับผู้เพิ่นเฮ็ดขันน่ะค่ะ เฮ็ดอันโต๊ะให้เราน่ะคนละคนค่ะ แต่ว่าหมอพราหมณ์น่ะเพิ่นต้องให้เราใส่ซองให้เพิ่นอีกต่างหากค่ะ ก็คือ ก็สะดวกเราล่ะค่ะว่าแต่เราพร้อมค่ะ ว่าแต่เงินเราพร้อมก็สะดวกเราค่ะ บ่ยากค่ะ บ่ได้ถ้าเรามาอยู่ไกลเรามา มันก็เสียค่าใช้จ่ายหลายค่ะ แต่ว่าเราก็เฮ็ดแล้วเราก็ถ่ายทอดสดให้ถ่ายวิดีโอให้สดๆให้เบิ่งเลยค่ะ ก็คือบ่ยากค่ะเฮ็ดนบอยู่บ้านก็ได้ค่ะ ว่าผู้นี้ชื่อผู้นี้ผู้นี้เฮ็ดให้เพิ่นเฮ็ดให้ดีดีค่ะเพิ่นเฮ็ดดีค่ะ ให้ว่าอั่น ขอพรออนไลน์ก็ว่าได้ค่ะ <laughs> ขอพรออนไลน์ค่ะไปเบิ่งเพิ่นเฮ็ดอะโอ้ เอาคือดีแท้ว่าซั่นสำบายแล้วเราก็อั่นเพิ่นเป็นผู้จั่งสมมุติว่าให้ป้าเฮ็ดให้เนาะค่ะป้าก็ให้ เฮ็ดให้เพิ่นแล้วก็ ถ่ายให้เบิ่งเลยค่ะถ่ายวิดีโอให้เบิ่งเลยค่ะ สิ ถ่ายสดแบบไลฟ์สดเลยก็ได้ค่ะ คือง่ายง่ายดีดีค่ะ ก็คือให้เบิ่งเลยค่ะ อยากนบอยู่บ้านก็เอาระลึกถึงอยู่บ้านก็เฮ็ดได้ค่ะ ก็คือดีนี่ซุมื้อนี้เอ้ยทันสมัยคักค่ะ ทันสมัยคักแน่สมัยก่อนๆป้าไปเนาะป้าไปครั้งแรกนะคะ ตั้งแต่เอาไม้แผ่นเดียวก่ายเข้าไปเกาะอันโฉนดนะคะเกาะโฉนดน่ะไม้แผ่นไม้ไผ่สองแผ่นค่ะ ไม้แป้นสองแผ่นน่ะเรียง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 กันเข้าไปค่ะหน้าฝนนี่ไปบ่ได้ค่ะแต่สมัยก่อนเนาะค่ะแต่สมัยนี้โอ้ยเพิ่นเฮ็ดสะพานอย่างงามค่ะสะพานไปได้อย่างงามค่ะสบายสบายค่ะ คนก็มื้อนี้ก็ถือว่าก็ป้าไปเฮ็ดอันนี้ก็อยู่ก็ถือว่าก็พอ ก็บ่ถึงกับแน่นค่ะคนก็เริ่มเข้ามาค่ะ เพราะว่าใกล้ใกล้วันหวยออกแล้วคนก็เริ่มหลายค่ะ ก็คือ เพิ่นชวนไปก็เลยไปนำเพิ่นก็ได้เฮ็ดให้เจ้าของก็ได้เฮ็ดน่ะค่ะ สั่งเพิ่นเฮ็ดให้ค่ะ ก็คือ เพิ่นตั้งโต๊ะไว้ท่าเรียบร้อยแล้ว ก่อนสินั่นเฮาสิไปฮอดเพิ่นเรียบร้อยไว้ท่าแล้วเดี๋ยวจะไปจุดธูปจุดเทียนเฮ็ดซื่อๆเนาะสบายค่ะ ถ้าผู้ใดสำเร็จแล้วมีนางรำให้ เช่านางรำพร้อมค่ะนางรำรำให้พร้อมก็สิบนเอานางรำหรือบนไข่บนหยังได้หมดค่ะ แต่ส่วนมากลูกสาวสิเพิ่นสิมายามใดเพิ่นสิไปแก้บนคือบ่รู้เพิ่นบนหยังแต่ว่าเพิ่นเอาไข่ไปค่ะไข่ต้มค่ะเพิ่นเอาไข่ต้มไปซุเทื่อค่ะลูกสาว ถ้าเพิ่นมาแต่กรุงเทพเพิ่นก็เอาแต่ไข่ต้มค่ะ แต่ว่า ก็ได้คือกันค่ะบ่มี องค์บ่มีหยังบ่มีองค์ ปู่องค์ย่าที่เฮาอั่นให้เพิ่นเฮ็ดให้นะคะก็บ่ยากค่ะไข่ต้มไข่หยังต้มไปก็ได้ค่ะถ้าจะบนไข่ต้มเท่าใด100ฟอง อิหยังจักฟองจักฟองก็ว่าไปค่ะต้มให้ได้ค่ะ <laughs> เฮ็ดให้ได้ค่ะซื้อไข่มาต้มแล้วก็ไปเฮ็ดให้ค่ะเขียนชื่อเขียนหยังให้เพิ่นเฮ็ดให้ค่ะ ดีค่ะสำบายค่ะสำบายใจ สบายใจเฮาพร้อมค่ะ คลิปนี้ก็มาสวยๆค่ะตอนบ่ายๆค่ะว่าสิออกแต่เช้าบ่ได้เลยค่ะ คลิปนี้ก็คือ ป้าก็ฝันนั่นล่ะค่ะฝันที่ว่ามื้อนี้คืนบ่ได้ฝันค่ะ พอดี FC เพิ่นมาก็กินกันเล็กๆน้อยๆค่ะ ก็เลย ก็เลยเลิกแน่ก็เลยบ่ได้ฝันค่ะ <laughs> ฝันแต่เที่ยวก่อนพู้นล่ะที่ว่าอั่น เอา พระประธานขึ้นหลังรถคันเขียวนะคะ นั่นล่ะก็คือฝันเท่านั้นค่ะ จักสิแม่นบ่แม่นก็เอาไปแนมๆเบิ่งค่ะเลขรถป้าก็ได้เลขรถคันเขียว3705นะคะ แต่ว่าเลข0550คือดังค่ะ ผู้ใดหาซื้อได้ก็ซื้อไปเลยค่ะ5005ค่ะ เป็นหยังคือดัง มันดังมาแต่มื้อเหิงแต่มันเปิดรับพู้นเนาะเพิ่นว่า ลอตเตอรี่อันนี้ก็ ถ้าผู้ใดหาได้ก็เก็บไว้เด้อค่ะ เก็บไว้แหน่ค่ะ แต่ว่าก็สิรวมๆฝันทุกสิ่งทุกอย่างก็คือ สิรวมฝันแล้วค่อยสิลงให้ FC ค่ะเลขฝันป้าเลขมีที่มาก็มาแล้วค่ะ เลขมีที่มาก็มาแล้วค่ะ ถ้าผู้ใดยังบ่ได้เข้ากลุ่มก็เข้ามาเลยค่ะ เที่ยวนี้คิดว่าเลขสิเข้าค่ะ ป้าก็เฮ็ดคักอยู่เดะ เฮ็ดคักหมดทุกอย่างแก้บนเฮ็ดบนเฮ็ดแก้บนแล้วก็บนต่ออิหยังก็เฮ็ดทุกอย่าง ขนาดหนึ่งบ่เข้าก็ขอให้หนึ่งเข้าค่ะ เลขฝันบ่เข้าก็ขอให้เลขมีที่มาเข้าเลขบ่มีที่มาเข้าบ่เข้าก็ขอให้เลขตัวนี้เข้าหรือว่าสิเข้าทั้งสองตัวค่ะ สองอย่างก็แฮ่งดีค่ะ ก็คืออยากให้เข้าทั้งสองอย่างหั้นล่ะค่ะจั่งสิเฮโลดนะค่ะ ก็คือ เอาคลิปนี้ก็ อันนี้แล้วเนาะค่ะเวลาก็ได้แล้วค่ะเดี๋ยวสินั่นคลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่ค่ะ เดี๋ยวค่ะ อวยพรให้ FC ทุกทุกคน รักษาสุขภาพนี่เด้อค่ะเด้อป้านี่ก็ขณะรักษาแล้วยังแซ่จนได้ค่ะ ขณะรักษาสุขภาพเจ้าของอย่างคักก็ยังแซ่จนได้ค่ะ ยังแซ่อยากเมือบๆอยู่ค่ะเสียง แหบๆเมือบๆอยู่ค่ะค่ะเอาคลิปนี้แค่นี้ก่อนเนาะค่ะเนาะค่ะสวัสดีค่ะ